Lenovo เปิดตัว Tab P12 Pro แท็บเล็ตสเปคแรงพร้อมหน้าจอ 12.6 นิ้ว พร้อมอัตรา refresh rate 120 Hz และ 5G สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง NaNaTech ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget ค่ะ Lenovo เปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดกับ Tab P12 Pro เรียกได้ว่าแบรนด์ Lenovo นะคะมาแรงในตลาดของแท็บเล็ตจริงๆค่ะ โดยล่าสุดนะคะได้เปิดตัวแท็บเล็ตออกมาใหม่ 2 รุ่นค่ะ ได้แก่ Tab P12 Pro และ Tab P11 5G โดย Lenovo Tab P12 Pro นะคะจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ AMOLED ขนาดใหญ่ 12.6 นิ้วค่ะ ซึ่งมีความละเอียด 2560 คูณ 1,600 พิกเซล อัตราส่วน 16:10 พร้อมกับค่า refresh rate สูงถึง 120 Hz นะคะ นอกจากนี้ยังรองรับการแสดงผลแบบ Dolby Vision และ HDR10+ นอกจากนี้นะคะยังรองรับปากกา Stylus Lenovo Precision Pen 3 ที่มีแม่เหล็กแปะชาร์จกับตัวเครื่องได้อีกด้วยค่ะ โดยในส่วนของสเปคภายในนะคะ มาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon 870 พร้อมแรมขนาด 8 GB และรอมขนาด 256 GB ที่สามารถเล่นเกมและดูหนังความละเอียด 4K นะคะ หรือจะสามารถใช้ตัดต่อวิดีโอได้อีกด้วยค่ะ โดยในส่วนของระบบเสียงนะคะ มาพร้อมลำโพงจาก JBL 4 ตัวค่ะ โดยรองรับระบบ Dolby Atmos และปรับแต่งเสียงโดย Lenovo Premium Audio ส่วนแบตเตอรี่นะคะให้มาถึง 12,000 มิลลิแอมป์โดยมีระบบชาร์จเร็ว 45 วัตต์มาให้ด้วย โดยระบบปฏิบัติการของ Lenovo Tab P12 Pro นะคะจะมาพร้อม Android 11 ตั้งแต่แกะกล่องเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมกับฟีเจอร์เจ๋งๆ อย่าง Project Unity ค่ะ ที่สามารถใช้งานร่วมกับโน้ตบุ๊กหรือ PC ของ Lenovo เพื่อเปลี่ยนให้แท็บเล็ตกลายร่างเป็นหน้าจอเสริมแบบไร้สายได้อีกด้วยค่ะ โดยราคาวางจำหน่ายของ Lenovo P12 Pro นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นค่ะ คือรุ่นที่รองรับ 5G ที่ขายในโซนยุโรป ตะวันออกกลางและเอเชีย ราคา 1,065 ดอลลาร์ หรือประมาณ 34,850 บาท ส่วนรุ่น Wi-Fi ที่ขายในอเมริกานะคะ มีราคาอยู่ที่ 610 ดอลลาร์ค่ะ หรือประมาณ 20,000 บาท ส่วนในรุ่นของ Lenovo Tab P11 5G นะคะ จะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 11 นิ้วค่ะ ซึ่งมีความละเอียด 2,000 คูณ 1,200 พิกเซล พร้อมอัตรา refresh rate 60 Hz รองรับการแสดงผลแบบ Dolby Vision โดยสเปคภายในนะคะ จะมาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon 750G ค่ะ และแรมขนาด 8 GB บวกรอม 256 GB โดยรองรับการใช้งานเคสคีย์บอร์ด และปากกา Stylus Precision Pen 2 นอกจากนี้นะคะยังมีลำโพง JBL ทั้งหมด 4 ตัว ที่รองรับระบบเสียง Dolby Atmos นะคะ และแบตเตอรี่ขนาด 7,700 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 20 วัตต์อีกด้วยค่ะ โดยราคาวางจำหน่ายของ Lenovo Tab P11 5G นะคะ จะวางขายในโซนยุโรปที่ราคา 500 ยูโร หรือประมาณ 19,350 บาท ส่วนในบ้านเรานะคะ ทาง Lenovo จะเอารุ่นไหนมาวางจำหน่ายกันบ้าง คงต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปค่ะ